เอส ซี จี High บ้านแห่งนวัตกรรม กระเบื้องและสุขภัณฑ์คอตโต้ ปูนตราช้างคุณภาพที่วางใจได้ ขอเชิญแฟนคลับรายการเกมเนรมิตร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ของรายการเพื่อเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับ สิบสอง ทีมสุดท้ายในการสร้างเพื่อให้สู้เพื่อบ้านภายใต้โจทย์สุดท้ายแห่งปีตามรอยพ่อของแผ่นดิน การจับฉลากคัดเลือกการแข่งขันในคู่ที่ สี่ ได้แก่ทีมคุณกอเทพและคุณมารียาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คู่นี้มาจากทางบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคู่สามีภรรยาที่เหมาะสมกันมาก สามีเป็นหมอ
ครับผมเป็นหมอนิติเวชของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ครับ
ส่วนภรรยาเป็นคุณครู
เป็นอาจารย์อยู่ค่ะ
ครับที่ไหนครับ
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เอ แบค ค่ะ
อ๋อ ครับแล้วเราสองคนเตรียมตัวมาขนาดไหนครับ
ก็เตรียมตัวเท่าที่เท่าที่ทำได้ค่ะก็ทำได้ดีที่สุดเพราะว่าเราเองก็รู้เองว่าเราไม่ใช่คนที่มีความรู้ทางด้านนี้แต่ก็พยายามที่สุด
เวลาเรามีจำกัดนะครับขอให้ทั้งสองท่านทำให้ดีที่สุดเต็มที่นะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เชิญได้เลยนะครับ
ขอบคุณมาก
ครับ ก็ ขอกราบสวัสดีคณะกรรมการอีกครั้งนะครับในโจทย์ของเกมเนรมิตครั้งนี้นะครับก็คือว่าตามรอยของพ่อ ทีมของเราก็ตามรอยของพ่อไปที่ โครงการในพระราชดำริคืออ่างเก็บน้ำเขาเต่า โดยที่เราตั้งชื่อสิ่งก่อสร้างของเราว่าศาลาจอมปราชญ์แห่งน้ำนะครับ
ถามว่าทำไมเลือกเขาเต่า เมื่อเราได้ทำการค้นคว้าเราก็พบว่าเขาเต่าเนี่ยนะคะ เป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโครงการแรก
ก็คือพระองค์ไปพบสถานที่นี้โดยบังเอิญนะครับแล้วก็เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ที่ทะเลเนี่ยสามารถเวลาน้ำขึ้นเนี่ยทะเลก็เข้ามาท่วมถึงพระองค์ทรงเล็งเห็นว่า
ท่วมถึง
ปล่อยที่ดินไว้อย่างนี้เนี่ยก็เสียประโยชน์จึงเกิดโครงการในพระราชดำริที่เกี่ยวกับด้านชลประทานแห่งแรกของประเทศไทยขึ้นที่นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำเขาเต่าก็จะกลายเป็นแหล่งน้ำจืดที่สำคัญสำหรับ ชาวหมู่บ้านเขาเต่าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต้องใช้วิธีเดินหาบน้ำเข้ามาใช้นะครับแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยการประปาจะพัฒนาขึ้นแต่ว่า อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยชาวบ้านก็ยังใช้ประโยชน์กับมันอยู่
เราก็เลยมีความคิดว่าเราจะสร้างศาลาจอมปราชญ์แห่งน้ำเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างที่ได้กล่าวไปไว้เบื้องต้นแล้วนะคะ
ศาลาด้านข้างที่เห็นนะครับจะเป็นส่วนของ พระพาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้เวลาพระองค์เสด็จมาทอดพระเนตรการแข่งเรือนะครับแล้วก็ถัดไปด้านข้างก็จะมีโป๊ะชั่วคราวที่ชาวชุมชนเนี่ยใช้เป็นที่ทำกิจกรรมร่วมกันคือการ
ลอยกระทงบ้าง
ลอยกระทงเป็นต้นนะครับ
นะคะ
ทีนี้ทางชุมชนชาวชุมชนเนี่ยต้องการให้เรามีสถานที่ที่เขาสามารถที่ทำกิจกรรม
ทางน้ำได้
ทางน้ำร่วมกันได้แล้วก็มีความคงทนกว่าโป๊ะที่เป็นอยู่นะครับโครงสร้างของเรานะครับแรงบันดาลใจเราก็จะมาจากเต่า
ค่ะ
ในส่วนของ ด้านล่างนะครับจะเป็นทางเดินบริเวณริมอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วเราจะเห็นส่วนสีน้ำตาลสองอันที่ยื่นเข้าไปตรงนั้นเป็นสะพานที่ยื่นเข้าไปในศาลาศาลาของเราเนี่ยจะตั้งอยู่กลางน้ำเป็นศาลาที่ไม่ได้เป็นลักษณะเป็นโป๊ะเป็นศาลาที่
มีเสาปักลงในกระน้ำ
มีความมั่นคงนะครับทางด้านทิศตะวันตกด้านบนนะครับก็จะเป็นยื่นออกไปอีกเป็นลักษณะเป็นท่าน้ำเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้เข้าไปใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ถ่ายภาพต่อไป นี่คือรูปลักษณ์ภายนอก
ในตัว ครับรูปลักษณ์ภายนอกตัวอาคารของเราหลังคาเราก็จะล้อเลียนเรื่องของกระดองเต่านะครับทางด้านบนนะครับหลังคาเราจะเจาะเป็นช่องกระจกเพื่อให้สามารถใช้แสงธรรมชาติส่องตรงลงมาที่นิทรรศการของเราได้เลยนะครับตัวอาคารภายนอกเนี่ยเราจะเห็นว่าผนังของเราสามารถเปิดและปิดได้เวลาที่เราใช้เราก็เปิดแล้วก็มีการถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับแล้วก็วัสดุที่เราเลือกใช้เนี่ย
ค่ะ
เราจะเลือกใช้ให้ดูกลมกลืนกับธรรมชาติครับอย่างผนังที่เราใช้แล้วก็ทำเป็นระแนงไม้หรือว่าบริเวณทางเดินเนี่ยเราก็จะล้อเลียนภาพลักษณ์ของสะพานหรือสะพานปลาที่เป็นสะพานไม้
นอกจากนี้นะคะในการตกแต่งภายในของเราเนี่ยเราก็ยังคำนึงถึงวัสดุที่มาจากชุมชนท้องถิ่นนั้นไม่ว่าจะเป็นเสื่อกระจูดหรือผ้าฝ้ายที่โด่งดังถือเป็นโอท็อปของที่นั่นด้วยนะคะ
แล้วก็พื้นที่จัดนิทรรศการของเรานะครับเป็นพื้นที่แบบน็อกดาวน์คือเราสามารถเคลียร์นิทรรศการสำหรับจัดกิจกรรมชั่วคราวสำหรับชุมชนเวลาที่ต้องการที่จะมารวมตัวกันตรงนี้ด้วย
สุดท้ายเลยนะคะการก่อสร้างของเราเนี่ยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงดังนั้นสิ่งที่เราจะสร้างเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหลักพวกนี้ก็คือทั้งความพอประมาณความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีเพื่อประโยชน์ที่จะได้คือความยั่งยืนนะคะเราไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อหาประโยชน์จากการเล่นเกมนี้จากการที่หนูจะได้เกมสิบสองล้านมันไม่ใช่ประเด็นแต่สิ่งที่เราทำก็คือเรามีคุณธรรมว่าเราต้องการจะสร้างจริงๆเพื่อเทิดพระเกียรติร่วมกันจริงๆค่ะ
และนี่คือคู่ที่สี่ครับเชิญตรงกลางเลยครับ คุณกันคุณอ่านนะครับ นี่ดูว่าเรื่องราวนั้นถูกใจอย่างไรมีอะไรสงสัยเชิญครับนักเนรมิตมืออาชีพ
คือเวลาเราได้ยินคำว่าจอมปราชญ์แห่งน้ำเนี่ยนะคะมันคือเรื่องของ wisdom เลย มันคือเรื่องของคลังความรู้ ถูกไหมคะ การที่จะสร้างความเป็นจอมปราชญ์เนี่ยค่ะมันอาจจะมี เอ่อเครื่องมืออื่นในการที่จะสื่อเรื่องนี้เนี่ย ได้ได้อย่างที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะคะ คือวันนี้เนี่ย เรามีอาคารเทิดพระเกียรติเนี่ยเยอะมากเลย ซึ่งบางทีเนี่ยเกือบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์
ปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือชาวบ้านหรือว่าคนแถวนั้นก็ใช้ประโยชน์จากกิจกรรมทางน้ำบ้างนะครับเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยใช้เป็นแค่แหล่งสำรองแล้วถ้าเราทำให้มันสะดวกเช่นสามารถสร้างกิจกรรมให้ชาวบ้านเกิดก่อเกิดรายได้เช่นการตกปลาพายเรือหรืออะไรในอ่างเก็บน้ำซึ่งทัศนียภาพสวยอยู่แล้วเชื่อว่าถ้าดึงดูดให้คนเข้ามาร่วมกิจกรรมกับชาวชุมชนได้มันยังจะก่อให้เกิดความยั่งยืนของชุมชนอีกด้วยนะครับ
แต่หนูก็คิดยาวไปกว่านั้นเหมือนกันว่าเราเนี่ยจะต้องทำให้อาคารหลังเนี้ย มันเป็นอาคารที่คนแถวๆเขาเต่าเนี่ยเขารู้สึกว่านี่คือของฉันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารู้สึกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วเขาจะเกิดความรักและก็หวงแหน
ครับ
การทอผ้านะคะที่เป็นโอท็อปของเขาแต่เขาไม่ค่อยได้ขายของเขาเองเขาไปขายตามที่ห้างใหญ่ๆในกรุงเทพที่หัวโตหัวหินแต่ถ้าเกิดเขามีแหล่งอย่างเงี้ยค่ะ แหล่งที่เขาจะอยู่เขาก็จะ รักของเขาแล้วเขาก็จะ present ของเขาเอง
นี่คือแนวคิด
ครับ
ค่ะ
ของทีมนี้นะครับ
เชิญอาจารย์สมิธครับ
โดยส่วนตัวก็ชอบนะครับอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ แต่สัญลักษณ์นี้ไม่ได้ celebrate ท่าน คือไป celebrate location ของเขาเต่า มองแล้วผมว่ายังไม่ได้ให้ให้สัญลักษณ์ของความเป็นปราชญ์ นะครับถ้าเราพูดถึงเราคนเห็นปั๊บก็จะนึกถึงเกาะเต่าเขาเต่าและท้ายสุดก็จะมีคนไปลอกไปทำล็อบบี้โรงแรมอีกนะครับอันนี้ไม่ได้ตำหนินะครับแต่เราอาจจะเป็นคนกรุงเกินไปเราก็เลยมองความเป็น museum สำคัญแต่ผมว่าตัวเราเองผมก็ยังขี้เกียจในบางครั้ง เราอยากสัมผัสเราอยากจะเดินผ่านน้ำเข้าไปในศาลาของท่านนะครับ มันอาจจะมีแพลตฟอร์มที่เดินเหยียบลงน้ำก็ได้แล้วก็เดินขึ้นไปบนเต่าอะไรเงี้ยมันมีเรื่องให้เล่นโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณถ้าจะตำหนิเรื่องเดียวคือโครงสร้างตึกมันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วไปครอบหลังคาทรงเต่า อันนี้ไม่ไม่ค่อยสวยคือท้ายที่สุดมันก็คือสี่เหลี่ยมถ้าดูแปลน ถ้าจะเป็นเต่ามันต้องเป็นเต่าจริงๆเลยนะครับเต่าแล้วก็พอเต่าขนานกับน้ำเนี่ยมันไม่ดูไม่ dynamic หัวเหอมันน่าจะเอียงๆแบบหัวเต่าออกไปกำลังจะว่ายออกไปแต่ก็นะครับเป็นทั้งคุณหมอเป็นทั้งนักนิติศาสตร์นะครับก็ก็ ก็เก่งแล้วนะครับที่ที่จะคิดแต่ว่า วิธีคิดในเชิงงานออกแบบมันมันมันก็ยากอะฮะมันก็ยาก
ฮะ และนี่ก็คือทีมของคุณกอเทพและคุณมาริยานะครับ
และนี่คือแบบศาลาจอมปราชญ์แห่งน้ำโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ตอนนี้นะครับมาดูซิว่าคะแนนจากนักเนรมิตมืออาชีพที่ให้คะแนนคู่ที่สี่ได้คะแนนทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หกสิบเก้าจุดสองห้าคะแนนครับ
ทีมคุณกอเทพและคุณมาริยาได้คะแนนไป หกสิบเก้าจุดสองห้า คะแนนมาเป็นอันดับที่สามแต่ก็ไม่สามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้จึงต้องกลับบ้านไปพร้อมกับคู่ของนาโจ้และน้องครับซึ่งสัปดาห์นี้ทีมที่มีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ทีมคุณอาภิพัฒน์และคุณโอหทัยรัตน์อันดับสองคือทีมคุณรถเมล์คนึงนิดและคุณแม่นะครับสัปดาห์หน้ามาร่วมลุ้นกันนะครับว่าทีมใดจะมา present เป็นทีมต่อไปและจะสามารถช่วงชิงการเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่
จังหวัดอื่นๆที่อาจจะมีพื้นที่ให้ชาวบ้านอยากทำ
ลักษณะของต้นนี้มันเป็นอย่างไร
แล้วก็มีส้มโอลิ้นจี่
ไปสู่ชุมชนหรือประชาชนของพระองค์จริงๆอะค่ะ
จริงๆแล้ว inspiration มันตอบสนองเรื่องของฟังก์ชันได้ด้วย
มันกลายเป็นภาพเด็กต่างๆ
แต่ไม่ต้องไปบังคับให้เขาทำค่ะ
กระบวนการกู้ภัยครับฟังก์ชันในการขึ้นไปใช้บนหลังคาเลย
ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ